สวัสดีครับ อาจารย์กฤษดา วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้ การหาพื้นที่วงกลมนะครับผมก็ นี่ครับ อันนี้ผมเขียนเลขจับนะที่จริงมันเป็น01หน้าแรกแต่ผมไปเขียน02ครับผมก็อย่างนี้ก็จะมี action ครับผมมี type มี form มี button ครับผมก็นี่ครับประมาณแรก ประมาณนี้ครับผมหน้าแรก อย่างนี้ครับหน้าสอง ก็จะมีสูตรคำนวณครับผมมี ก็ใส่อันนี้ครับผมมี center นะ มีปุ่มกลับไปด้วยนะครับผมก็นี่ครับประมาณนี้นะประมาณนี้ โอเคมาเรามาทดสอบกันเลยครับ เขียนว่า127.0.0.1แล้วก็ แล้วผมก็เขียนว่า circle นะเอ้ยอย่างชื่อไฟล์ที่เรา เซฟไปครับผม 02.php นะ นี่ครับผม ประมาณนี้นะ ใส่จำนวนพื้นที่วงกลมที่เราอยากทราบผมจะใส่6อัน นะ ก็จะมีรัศมีวงกลมที่ผู้ใช้ระบุจากสูตรครับผม อันนี้ผมเขียนพื้นที่ผิด ผมเขียนพื้นที่ผิด โอเคครับผมมีการ โอเคครับก็ ขอบคุณครับอีกรอบนึงเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เสร็จ